จากคันนี้จะแต่งดุทั้งคันขนาดฟิล์มยังครอบไฟเป็นดำเงาเหมือนเดิมเนาะใส่ไฟตัว C ให้ครับจะครอบเป็นสีดำเงานะครับผม เป็นกันชนเดิมของ Wildtrak ก็เป็นของ Outlander อีกเช่นเคยครับผม สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับวันนี้เรามีเจ้า XL Plus 4 ประตูทั้ง 2 คันนะครับมารีวิวในวันนี้นะครับผมซึ่งเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับผม2คันนี้แต่ง 2 สไตล์เป็นยังไงกันบ้างเรามาเริ่มจากคันแดงกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยข้างหน้านะครับผมคันแดงคันนี้นะครับเป็นใส่สกู๊ปทรงแรดนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับดำด้านนะครับผมตามมาด้วยกระจังหน้าเป็นสีแดงตัดกับสีดำด้านเพื่อให้ดูมีมิติเหมือนกันนะครับผม ด้านข้างตัวไฟนะครับผมว่าจะครอบเป็นสีดำเงานะครับผมลูกค้าท่านนี้เนี่ยจะชอบเป็นสีดำเงาเนาะเพราะฉะนั้นตัวครอบของเราทุกชิ้นของคันนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะทั้งเป็นไฟแล้วก็มาที่ซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับผม เสริมหล่อด้วยแม็ก Oasis นะครับผมยาง Maxxis Big Horn นะครับผมซึ่งเป็นที่นิยมและฮอตฮิตมากนะครับผม มาด้านข้างกันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็จะใส่เป็น เบ้ารองมือสีดำเงาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะใส่ราวหลังคาคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาคันหลังเรามาดูข้างหน้าของคันนี้ด้วยเลยดีกว่าจะได้ไปทีเดียวเนาะ คันนี้เนี่ยลูกค้าชอบสีดำเนาะแต่งสไตล์แบบดุๆแต่ออกเรียบๆนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเดิมๆเนาะเสริมหล่อด้วยคันนี้ใส่ทำลมไฟสีดำให้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวคุมตัวนี้เนาะลูกค้าชอบแบบให้ดูดุดันเนาะแล้วก็ใส่เป็นตัวไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผม ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างก็จะเห็นได้ว่าคันนี้เนี่ยเดิมๆเลยเนาะแต่ว่าจะใส่แม็กของตัวนี้เนี่ยจะเป็น แม็กยางของฮันกุ๊กขอบ16เนาะเดี๋ยวเราซึ่งคันนี้เนี่ยจะแต่งเรียบๆเนาะ เห็นได้ว่าจากคันนี้จะแต่งดุทั้งคันขนาดฟิล์มยังมืดเลย เนาะลูกค้าชอบเนาะคันนี้เพิ่มเติมข้างในเนาะข้างในคันนี้เนี่ยจะใส่เป็นเบาะหนัง ตัดกับด้ายสีเทา นะครับผม เนาะแล้วก็จะมีเป็นจอ Android ด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เนาะเดี๋ยวจะใส่ให้ลูกค้าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงนะครับ ต่อกันที่คันดำเหมือนเดิมนะครับผมคันนี้เนี่ยเพิ่มเติมก็คือใส่ไฟตัว C ให้ครับผมไฟตัว C นี้เป็นไฟรมดำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เข้ากับไฟหน้าที่เราทำรมดำให้นะครับผมแล้วก็เสริมหล่ออีกนิดนึงดุๆด้วยกันชนคันอันนี้นะครับซึ่งเป็นกันชนเดิมของ Wildtrak เนาะเอามาใส่ให้คันนี้ติดพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผมให้กับตัว XL คันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่คันสีแดงบ้างนะครับผมว่าข้างหลังเราจะใส่อะไรบ้างเนาะ ข้างหลังคันสีแดงคันนี้เนี่ยเราจะใส่เริ่มจาก roll bar เนาะ roll bar ของเราเป็น Outlander นะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ท้ายนะครับผมก็จะมีครอบไฟเป็นดำเงาเหมือนเดิมเนาะตัดกับทั้งคันนะครับผมทั้งซุ้มล้อทั้งครอบไฟหน้านะครับแล้วก็มีครอบปลายดาบให้ด้วยนะครับ ลงมาที่กันชนนะครับก็เป็นของ Outlander อีกเช่นเคยครับผม Outlander ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ฮิตตัวหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยชอบใช้เหมือนกันเนาะเพราะว่าหนึ่งคือมันคุมไปด้านข้างด้วยเนาะเวลาหรือเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยสามารถกันด้านข้างได้เนาะ เนาะ เป็นไงบ้างครับผมคันสีดำเนาะเรียกได้ว่าเรียบ เรียบแต่ดูดุดันเนาะ กับคันสีแดงก็จะดูแบบแมนๆไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับ <laughs> สำหรับใครสนใจนะครับผม XL Plus ตอนนี้นะครับผม แต่งพร้อมรับรถอย่างนี้นะครับผมสามารถติดต่อพอได้โดยตรงนะครับผมสอบถามโปรโมชั่นหรือ ดอกอัตราดอกเบี้ยนะครับผมติดต่อพอได้ที่เพจกัปตันฟอร์ดนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์กับ LINE นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างล่างนี้ให้นะครับผม 0958792923 นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พอขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ